ไป
อะไรพี่
แอปเปิล
หาใจนะ
ไหมพรมแขนสั้นลูกค้าขา
แอปเปิลค่ะลูกค้า
ช่วงนี้ทำไมออกดีดีจังเลยไหมพรมแขนสั้น
เขาอาจจะหมดแล้วเขาไปซื้อมาก็ได้นะ
มาค่ะลูกค้า
ใช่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 
น้องแอปเปิลนะคะลูกค้าไหมพรมแขนสั้นค่ะ
ไปก็ต้องดู
ตอนนี้ขายดีจังเลยไหมพรมแขนสั้น
ใช่มีคนตามหาเยอะมาก
อยู่ดีๆทำไมเป็นแบบน้องมามืดอ่ะลูกค้าเพราะอะไรหรอ
ออกทุกวันแม่
เพราะว่าอากาศมันเย็น
เมื่อกี้เนี่ยขอบโชว์ลังฮะ
เฮ้ยมันน่ารักลูกค้า
เซ็กซี่ใช่ปะ
ไหมพรมแขนสั้นล็อตเนี้ยจะบอกว่ามันไม่ทำตัวจิ๋วมาก
ใช่ค่ะลูกค้าเป็นแบบคละไซส์ด้วยนะคะมีเล็กใหญ่ผสมกันหมดลูก
อันนี้อะไรนะ โชว์อก
ใช่โชว์ร่องอก เปิดโอกาสให้คนตัวอวบๆก็ใส่ได้คือเดี๋ยวนี้ไหมพรมแขนสั้นแม่บางทีมันใส่แบบทรงขอบอย่างเดียวมันก็
ใช่ ผมน่าจะ แต่ก่อนจะมีแต่ขอบเนาะลูกค้าเดี๋ยวนี้มีไซส์ใหญ่ด้วย
ไอ้นี่นะใช่แต่ก่อนขอบเยอะ บางทีลูกค้าผู้ใหญ่แบบว่าพี่อยากได้เหมือนกันอ่ะ เพราะว่าตัวจีนเขาเนี่ยป้ายแอปเปิลเขาจะแบบมีสีแบบสีสันเนาะแล้วก็ออกแบบสายคาเฟ่เยอะอันนี้ของเยอะ
นี่ค่ะ
สีแดง
นี่ค่ะ น่ารักนี่ทรงขอบลูกค้ามันจะมีทั้งทรงขอบทรงเต็มตัวนู่นนี่นั่น
ไม่ใช่
ใช่มีทั้งเต็มตัวด้วยขอบด้วยนะคะลูกค้า
ใช่อย่างเงี้ย ใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
ไซส์ดีมาก
เลยได้นะคะ ใครรับเยอะลดเยอะนะคะมีราคาเลทส่งให้
ๆราคาสำหรับลูกนี้นะคะลูกค้าเป็นน้องแอปเปิลเนาะลูกค้าไหมพรมแขนสั้นนะคะจากราคาปกติ 2,900 บาทเหลือ 2,700 เนาะลูกค้าสำหรับลูกรีวิวนะคะ
น้องเป็นงานแบบท้ายตู้แล้วนะลูกค้าค่ะใกล้หมดแล้วนะ
มาเลย
ไม่ถึง70 ลูก
ออกทุกวัน
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วนี่คือตู้หน้ามาใหม่แล้ว นี่มันจะมีกล้ามไปด้วยถ้าใครแบบแถบถามหา ตัวแบบสายเดี่ยวไหมพรมเนาะก็จะมีงานประมาณนี้ไปนะคะ
ว้าย
มีครับผม มีหมดจบในลูกเดียว
นี่ให้พี่จู ของพี่จู นี่ของพี่จู ตัวนี้น่าให้พี่จู
นี่ค่ะ
เนี่ยลูกค้าไซส์ดีด้วยนะ
ดูลูกค้าความแฟชั่นนะเนาะ
ใช่ สายแฟร์
ดู
สายคาเฟ่น่ารัก
คอปกกระหาย น่ารักมาก
ฉันลืมให้เอาขึ้นไอ้นี่บ้างนะ ลืมหันไปดูก็ได้
นี่ค่ะ
น่ารักน่าเอาใส่ถุงไป
สีดำ อันนี้เป็นลายวินเทจหน่อย
น้องน่ารักนะลูกค้าตอนนี้ขายดีเลยไหมพรมกลับมา comeback อีกแล้ว เลยเปิดให้ดูบ่อยๆหน่อยนะเนี่ยลูกค้ามันจะอยู่ในกล้ามสายเดี่ยวของไหมพรมด้วยนะรุ่นแบบเนี้ยนะคะ
เป็นแบบแขนกุดอะมีอยู่ในนี้อยู่นะลูกค้า
น่ารัก
อืม
ขายดีด้วยตัวเล็กตัวใหญ่มีเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีแต่ตัวจิ๋วๆพวกนี้มันทำไม
ก็เรื่อง
มัน
แบบ
งานทะลุ
ยืดจะได้นะลูกค้า
คละไซส์ด้วยลูกค้าแบบไซส์ดีมากเลยนะ
เรียกงานทะลุ
มีเล็กใหญ่ผสมกันไปหมดเลย แต่ก่อนส่วนมากก็ไหมพรมแขนสั้นก็จะมีแบบ
งานทะลุแปลว่าอะไรวะ อ๋อ ลายน่ารัก
แต่ก่อนจะมีแต่เป็นไซส์แบบทรง crop เนาะลูกค้าเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้คือแบบ
ใช่มันจะไซส์เล็กอันนี้มีไซส์ใหญ่ด้วย
คุ้มด้วยค่ะลูกค้าได้อย่างเงี้ย ใส่อยู่บ้านไปเที่ยวอะไรเงี้ยทำงานได้เลยนะ พอมันไม่ใช่ทรง crop อะเนาะลูกค้าใส่ไปทำงานได้ด้วย
ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะลูกค้าเหมาได้เหมานะคะใครที่แบบว่าอยากได้ราคาส่งรับไปขายต่อได้เลยนะคะทางลูก
ขอให้บอก
ได้หมดเลยน่ารักมากนี่มีกระดุมตรงกลาง เห็นยากนิดนึงแต่งานน่ารัก
นี่ค่ะ
พวกนี้คือใส่ได้ทุกวันนะลูกค้าเพราะผ้ามันไม่ได้หนานะมันเป็นแบบผ้าบางๆนะคะผ้าไม่หนาเลยผ้าบางๆเลยก็น่ารัก
อืม
ดำล้วนเรายังมีอยู่ปะ
เหลือสองลูก
เหลือ2ลูก ลูกค้าใครชอบแบบสายดำล้วนก็มีนะ990 บาทดำล้วนนะคะเหลืออีกแค่2ลูกสุดท้ายสำหรับดำล้วนนะ แต่อันนี้คือคลาสสีนะคะลูกค้า มีทุกสไตล์เลย เดี๋ยวแขวนให้พี่ๆดูนะ
ดูสวยงามนะคะลูกค้า
เนี่ยเล็กใหญ่มีหมดเห็นไหมไม่ได้มีตัวเล็กอย่างเดียวนะ
ใช่สีสวยด้วยค่ะลูกค้า อันนี้เป็นคอเต่าเซ็กซี่จัดข้างหน้าโผัล่ด้วย
น่าร ก ตอนนี้ คอเต่ากำลังมาเพราะอะไรนะชื่อเจี๋ยเหรอชื่ออะไรวะ
นี่น่ารัก
เชี่ยจูชื่อเจี๋ย ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเขาใส่ พอสอจีนชอบคอแบบคอปีนนิดๆแต่ไม่ใช่ผ้าบางเลยเอ้ยไม่ใช่ผ้าหนาแต่เป็นผ้าบาง
สวยมาก
น่ารัก
โอ้ยลิมิเต็ดด้วย
สินค้าขายง่ายนะลูกค้าไหมพรม
ใช่ขายง่าย
ไม่ต้องกลัวว่าแบบหนาอู้พี่ใส่แล้วร้อน ไม่ร้อนเด้อ ลองดู
คนเอาไปทำราคากันได้ดีมากเลยเนาะลูกค้า
ขายได้ตลอดตัวไหมพรมไหมพรมบางแขนสั้นขายได้
ใช่ ตัวนี้ราคา29เนาะลูกค้าจำนวนตัวประมาณ200เรานับล่าสุดประมาณ 250ประมาณเนี้ยลูกค้าแต่ว่า
ไม่จำไม่ได้ มีป่ะพี่โต้งมี LSS บนกระดานไหมคะ
เดี๋ยวหนูนับให้อีกทีนะคะ
ใช่จำไม่ได้หรอกแม่
จากกระสอบล่าสุดที่เปิดวันนั้น10เดือน6เราเปิดได้มา 250ตัว
ไม่หลังจากนั้นนะมีอีกลูก
มีอีกใช่ไหม
มีอีก
ถ้าอยู่จำได้มีอันนั้นได้250ตัวแต่ว่าเดี๋ยวจำนวนตัวลูกค้าเราจะนับกันให้อีกที
240
ประมาณ 250
240 250 ประมาณนี้
แล้วแต่ลูกค้าขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยเนาะ
ใช่บางทีแบบว่าจำนวนตัวเยอะก็อาจจะเป็นแบบตัวขอบน้อยอะไรเงี้ยมันก็ค้าๆกันไปเนาะลูกค้าในแต่ละกระสอบนะคะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ เนี่ย ค่ะ
แต่เรานับกันให้อีกทีหนึ่ง
มันน่ารัก ลูกค้ามันใส่พอดีนะเพราะผ้าเขายืดได้เวอร์มากนะคะ
ใช่น่ารักมาก
เอาไปใส่ถุงก็ได้ ใส่ถุงก็
ดูดิลูกค้าโคตรจึ้ง โซจึ้งมากมาย
ลูกค้าแบบว่ามีน้ำมีนวลไม่ต้องเสียใจตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เห็นไหมแต่ก่อนก็แบบว่ามีคนแต่คนอยากได้แต่แบบน้องจะมีแต่ตัวเล็กเนาะตอนนี้คือแบบเต็มตัวใช่
ต้องเสียใจ ใช่ บางทีพี่ผู้ใหญ่เนาะ แบบอยากได้บ้างทำไมมีแต่ตัวเล็กนี่เขาทำให้แล้วปรับมาให้แล้ว
ตัวเนี้ยได้ทั้งแบบวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะแต่ก่อน่อาจจะมีแค่ทรงขอบวัยรุ่นก็จะใส่เยอะเนาะตอนนี้แบบว่าเรามีแบบเต็มตัวด้วยลูกค้าค่ะกันไปแต่ว่าในแบบขอบก็ยังมีอยู่ค่ะลูกค้า
ใช ส่วนใหญ่ขอบตัวเล็กด้วยนะ
เขาแบบคละมาให้
มีผสมมาเลยคือมีทุกวัยให้พี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่จะขายได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเลย
ดูสิ นี่ลูกค้า
ทุกหมู่ทุกเหล่า แดงสะท้าน อันนี้พี่จูนใส่
สวยสวยลูกค้าดูอุ้ยดูดิ
อันนี้ทำ ข้างๆเหรอน่ารักเนาะ
น่ารักมาก
มีความแบบ
ใส่หุ่นใส่หุ่น
ข้างอยู่
มีหุ่นไหม ดูข้างในไม่ถ่ายรูปสามตัว
เอ้า น่ารักนะลูกค้าไหมพรมแขนสั้นตัวนี้ยอดฮิตพี่อยากดูงานไหนทักนะ
นี่ ราคาน่ารักด้วย ต้นทุนตกไม่ถึงตัวละ20 เลยอ่ะลูกค้า
อ่ะพี่จูนใส่
ไม่ถึงตัวละ20 บาทเลยนะจะบอกให้
น่ารักมาก 10 กว่าบาทลูกค้าเฉลี่ยต่อตัวนะ นี่น่ารักมาก เฮ้ยนี่คืออะไรนี่คือข้างหน้าข้างหลังอ่ะไปเป็นอย่างเงี้ย
นี่น่ารักมาก อันนี้เป็นแบบตรงกรอบ
เออเห็นไหม น่ารักมาก
เฮ้ยใส่เสื้อ
ใส่วันนี้ใส่เสื้อตัวใหญ่มาเลย
ตัวใหญ่จริง
ใส่หุ่นไปค่ะ
นี่นี่นี่
ใส่หุ่นไปค่ะ เนี่ยลูกค้าถ้าเป็นไหมพรมใส่เดี่ยวก็จะมีเป็นประมาณนี้
นี่ไง
นะคะ รวมอยู่ในนี้ในนี้ก็มี
เห็นไหมความแบบลูกค้าไหมพรมอ่ะมันใส่สวยเพราะว่ามันยืดตามตัวเนาะลูกค้าแล้วมันก็ยืดได้เยอะด้วยค่ะ
ใช่ ไม่หนาลูกค้าใส่สบายๆ
ต้นทุนคือต่ำมากลูกค้าไม่ถึง20 บาทหนูเห็นคนเอาไปขายตัวละ59อย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวร้อน
ขายได้อยู่แล้วเพราะมันไม่ได้เป็นแบบหนานะคะลูกค้า ไม่หนาไม่บางค่ะ
นี่ทำมาจากข้างในเหรอ งานน่ารักคือแบบใส่สบายๆพี่คะใส่ได้ทุกวัน เสื้อผ้าเนี่ยหมุนไวนะ อันนี้หมุนถูก
สวยมาก
สีชอบอยู่ในกระสอบ
มีทั้งแบบสีทั้งลายทั้ง
ใช่
สีแบบไม่ฉูดฉาดนะลูกค้า
แบบนี้หนูมีตัวหนึ่ง ซื้อมา100 กว่าบาท
ใช่ไหมพรมอย่างน้อยอย่างต่ำลูกค้าตัวประมาณมือหนึ่งประมาณตัวละ 120 150 นะคะ
เออ ซื้อมา 100 กว่าบาทมีตัวหนึ่งหนู เป๊ะ
ไหมพรมน่ารักมาก
สีทองสองสี สีทองสองใจเปล่า
นี่ น่ารักมากลูกค้าเห็นไหมยืดได้เยอะแบบเยอะมากเลยนะเนี่ย
น่ารักมาก ยืดได้เยอะเลย อุ้ยนี่
ดูสีโอ้โหดูสีก่อนจ้ะแม่
นี่แนวของพี่อะลืมป่ะ
มีผมมีเป็น
เออนี่น่ารัก
เออใช่เหมือนของหนูที่หนูใส่มาแต่เป็นแขนเต็ม
เออเห็นไหม เอาใส่หุ่นไอ้พี่อันนั้นใส่หุ่น เปลี่ยนไปเอานี่ออก นี่ก็น่ารัก ใส่น้องหมานะคะ น้องหมา อันนี้แขนเขาเรียกแขนต่อหรือ
อุ้ยน่ารักเนี่ยลูกค้าน่ารัก
เป็นกั๊กแล้วเป็นแขนต่อ
คนฮิตใส่กัน
ถอดอันนี้เลยแล้วก็ใส่
เออ ถอดตรงนี้เลยใช่ป่ะ
no
ไม่กล้ามองไม่กล้าดู
แต่แม่ชอบแบบนี้ หนูชอบแบบนี้
ดูไม่กล้าดู ไม่กล้าดู
ของพี่จูของพี่จูด้วยเหรอ
เหนื่อยเลยว่ะ
เดี๋ยวนี้สวย
ได้ไหมพี่จูได้ไหมอันนี้งานปักค่ะน่ารักมาก
สวยนะเนี่ยเธอ
นี่
อ้าว
อันนี้โชว์
ผิดทาง
เอ้ยน่ารักแขนกระดิ่งอ่ะใส่หุ่นได้ไหม
อุ้ยนี่สวยอ่ะอันนี้เป็นแบบปัดไหล่กันก็ดี ลูกค้ามีความแบบสีสันสวยงามเนาะแฟชั่นเนาะลูกค้าในงานป้ายของ Apple นะคะมีความแบบสีสันอยู่แล้ว
อ่าสีแดงสวยนะ สุด
เด็กผู้ใหญ่ได้หมดเลย
ไม่พี่ไม่ต้องเบื่อเลยนะคะเพราะว่าหนูโชว์ทุกตัวจำนวนมันเยอะมาก ใครไม่ไหวก็ไปก่อน แต่ดูหนูก่อน เพราะว่างานจำนวนตัวเยอะมากๆเราโชว์ให้ดูทุกตัวเนาะเพราะฉะนั้นพี่จะเห็นหมดว่าตัวไหนที่รู้สึกว่ามันสวยหรือไม่สวยพี่จะเห็นเลยชัดเจนนะคะ
ใช่ 200กว่าตัวลูก ข้อดีของลูกรีวิวก็อย่างเงี้ยแหละลูกค้า
พี่อยากลุ้น
ได้เห็นหมด
สมมติลูกค้าชอบ
ก็เอาลูกใหม่ได้
ทุกตัวใช่
ใช่ ชอบเอาไปมาเลย
ชอบเอาในไลฟ์เลยราคาถูกกว่าด้วย
ได้ส่วนลดด้วยใช่
เออได้โชว์ได้เห็นได้ถูก
ทุกๆตัวเป็นลูกรีวิวก็ได้ทั้งหมดนะคะลูกค้า
เขาเกลียดกลับไปเก็บแล้วนะ ทุกตัว
เราเปิดให้ลูกค้าดูกันเฉยๆแบบเช็คสเปคงานนะคะ
ถูก เราใส่อวด ไม่แฝงไม่ไหวกับไม่แฝงอ่ะ น่ารักน่ารัก ใครรับพี่แจ้งได้เลยนะคะล็อตนี้ใกล้หมดแล้วโอ๊ย
นี่จ้าลูกค้า 27เองนะ
แม่มีตัวหนึ่งแบบนี้โอ๊ยเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้มันก็คือมาจากจีนทั้งนั้นแม่นี่หนูเปิดมาหนูมีหลายตัวเลยนะที่หนูก็ซื้อเหมือนกันนะคือกันเลยเนี่ย
ลูกนี้ ไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยลูกค้าอย่างต่ำ120
คือกัน
150ประมาณนี้
ฉันซื้อ200ตัวเมื่อกี้
แบบถ้าตามตลาดไง
อ๋อ
ก็จะราคาประมาณนี้ใช่
แล้วแต่พื้นที่ขายเนาะเออ
ถ้าซื้อบนห้างก็จะแพง
ค่ะพี่เก็บ
จริงเหรอ
ในบ้านฟ้าในเฟซนั่นแหละ
ดูสิ
นี่เป็น
ใช่ 100 200นะ เนี่ยลูกค้าน่ารัก
ตัวเป็น ว่า
ไหมพรมใส่ทุกคนอะไหมพรมแขนสั้นมีทุกคนเอา
เฮ้ยน่ารักลูกค้า
ว่า
จริง
สาว
ขาวอ้วนมีด้วยเหรอ
นี่
ฉันไม่รู้จะไป
แผ่นเต็มตัวเต็ม
เธอฉันชอบอันนี้อ่ะเธอเปลี่ยนสีแดงให้ฉันหน่อยได้ไหม
เออนี่สวย อันนี้เหรอ
เอาวางพาดไว้ให้น้องเปลี่ยน
เออตัวนี้สวย
เออฉันชอบป้าชา
ลูกค้าเยอะมาก
ตัวนี้สวยกว่า
มันคือตอนนี้แย่งขึ้นหุ่นเพราะว่าตัวน่ารักใส่หุ่นแบบเต็มแล้วคือไม่แขวนก็จะเต็มเธอถ้า
ตัดกำลัง
นี่ตัวเนี้ย
งานนี้เธอไม่ใส่หุ่นให้ฉันอ่ะ
no
ถอยไปเออ
แม่ดูดิมันทิ้งของหนูแล้วมันไม่ใส่หุ่นให้หนูละ รักจะตาย ทำไมอ่ะ โอ้ เอียง นะคะขนาด คือสวยแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆไม่เหมือนกันจริงๆเนาะ
ใช่ บางทีหนูชอบลูกค้าอาจจะไม่ชอบเงี้ยเนาะ เราเลยโชว์กันทุกตัวเนี่ยหนูชอบอย่างเงี้ย
เขาว่าสวยเราว่าไม่สวยเขาว่าไม่สวยเราว่าสวย ทิ้งกันเกลื่อนกลาดเลยปะเนี่ย สวยตามใจฉันนะลูกค้านะอย่าไปคาดหวังว่าโอ๊ยข้างหลังคืองานสวยที่หนูทิ้งไว้ข้างนอกคือไม่สวยไม่ใช่สวยมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบ
20
อุ้ย อะไร อะไรนี่
ดูจ้าอุ้ยมีลูกค้าจักรยาน ต่อ นี่
ขอบไม่น้อยเหมือนกันนะใส่วัยรุ่นมานะออกมาเดิมเลยนะคะ
ใช่ ออกเหมือนเดิม
มีทั้งขอบทั้งเต็มตัวอย่าคิดว่ามันเล็กนะพี่จูใส่ได้นะตัวเนี้ย
ใช่ลูกค้าเนี่ย
ใส่ได้หมด
ยืดนะ
ทุกตัวมันยืดมันยืดใส่ได้หมดน่ารักตัวนี้ก็ขอบเหมือนกัน
เลอะนิดนึงจะสักออก สักออกนะลูกค้า
พี่จูใส่ได้ทุกตัวนะคะ จูใส่เสื้อไซส์ L ใช่ไหม
ไซส์ L ค่ะ
พี่จูใส่ได้หมด เพราะผ้ามันยืดค่ะพี่
ดู
แล้วไซส์ที่เป็นทรงแบบโอเวอร์ก็มี ทำไมเขาไม่กลับมาเช็คให้เราตัว
อุ้ยสวยอ่ะตัวนี้สวยมากแม่
น่ารักไม่น่าใส่แค่นี้จบ
เนี่ยลูกค้าดูนะตัวแค่นี้ มันยืดเยอะนะ
ยืดมันยืดตามตัวยืดได้หดได้อะไรเอ่ยลูกค้า
อืมสีแดง
สวยลูกค้ามันจะแบบเข้าตามตัวเลยอ่ะ
น่ารักนี่สีทอง
เหมือนไอ้เนี่ยเลยอะ
พี่ๆดูรายการไหนบอกได้เลยนะ
ฮะ
แหนมตลาดนัดอะ
อะไรคะ นาขนาดอะไรน่ะลูก
ดูสีดิโอ้โห
สีสู้ชีวิตมาก
อืม รองเท้าใครลืม
นี่นี่ เห็นไหม ตรงเขาเรียกที่ไม่ใช่ขอบที่มันพอดีตัวนี้
เต็มตัวนะ
ที่มันไม่ใช่เต็มตัวแบบเสื้อยืดพี่อย่างเงี้ยพอดี
มันก็คือ แบบนี้ใช่ไหมไม่รู้ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ใหม่ก็เรียกเสื้อไหมพรม อ่ะเราก็เรียกเสื้อไหมพรม
นี่ปักเลื่อม
ดู
โอ้ยปัก
ปักเรื่อง อุ้ยสวยจริง
แรงมาก ไม่มันไม่เชิงขอบแล้วมันก็ไม่เชิงเต็มตัวมากอะมันจะพอดีตัวหรอ
อืม
เรียกพอดีตัวหรอ
ใช่เขาเรียกอะไรจำอ๋อจำเอวใช่ไหมเขาเรียกเสื้อจำเอวปะ
จำหรอ
น่าจะใช่แหละ
ไม่รู้อะ
แต่มันสวยมีออกเยอะเลยลูกค้าใช่ไหมพรมจะเป็น
แต่มันพอดีตัว
สไตล์อย่างนั้นเยอะค่ะลูกค้าที่แบบจำอยู่ตรงประมาณช่วงเอว
ใช่ใช่ที่มันไม่ใช่แบบยาวๆมากไป
เนี่ยเขาจะมีจำแบบเนี้ย
อ่ะ
ให้มันเข้าทรงเนี่ยลูกค้าเห็นไหม
พอดีตัวจังจับแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบเข้ารูปไปทุกตัวนะแต่ว่ามันจะพอดีช่วงเอว
ใช่ บางตัวก็เป็นทรงพองแล้วก็จำเอว
พอดีช่วงเอวอย่างเงี้ยพอดี เดียวพอดี
อันนี้ก็น่ารักดูสิลูกค้า
ใส่เดี่ยวไหมพรมมาให้ลูกค้าลุ้นด้วยนะคะพวกกงพวกกล้ามก็มีนะ มีเหมือนกัน พี่ๆจ๋าอยากดูงานไหนพี่ๆบอกได้นะคะ
แจ้งกันได้เลยนะคะ ลูกค้านี่เนาะอันนี้เป็นน้องแอปเปิล
เราก็วนๆเวียนๆเนี้ยแหละ
แอปเปิลไหมพรมแขนสั้นนะคะลูกค้า
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มค่ะ
อ่ะเห็นไหม
ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจากราคา
อ่ะ
2,900 บาทนะคะ ลูกรีวิวเหลือแค่
เหลือเพียง
2,700 บาทค่ะลูกค้า
งานน่ารักมากลูกค้าขางานน่ารักมาก
ใช้งานน่ารักนะมีทั้งกรอบและเป็นตัวนะคะ ลูกค้าสไตล์แบบว่าใส่ทำงานได้ไปเที่ยวได้นะคะ คาเฟ่ก็ได้ค่ะลูกค้าดูตัวอย่างงานค่ะ
ตัวรีวิว 2,700 บาทนะกระสอบใหม่ 2,900 ราคาน่ารักตัวนี้เป็นราคาท้ายตู้แล้วนะคะสินค้าใกล้หมดกระสอบใหม่อยู่ทางด้านนู้นนะคะเห็นไหมคะรหัส LSS เหมือนกันอันนี้เราเปิดเรา test เราโชว์นี่ไม่รู้ลูกที่เท่าไหร่ต่อที่เท่าไหร่แล้วนะคะคนได้รีวิวคือได้เห็นทุกตัวเลยนะคะใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะคะจะส่งได้พรุ่งนี้เนาะสำหรับตัวรีวิวขอน้องไปถ่ายรีวิวให้ก่อนนะคะใครรับบอกได้นะเห็นทุกตัวเลยพี่สามารถย้อนไล่ดูได้นะคะถ้าดูในทางนี้ไม่ได้สามารถดูที่บ้านแดงได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะอ่ะใครรับบอกได้เลยขอบคุณค่ะ